สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาเพื่อนพี่น้อง ไปชมสวนที่อยู่หลังบ้าน Tukta สวนน้อยๆนะคะ สวนน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะ <laughs> สวนบ่ใหญ่เนาะก็แบบว่าเพื่อน Tukta ที่มาจากเมืองไทยนะคะ Tukta ก็เลยเชิญเขามาเที่ยวบ้านนำค่ะ ก็เป็นหมู่กันเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งสมัยน้อยๆเลยนะคะ เขามาเล่นอเมริกาเนาะค่ะ เขาโชคดีเฮ็ดวีซ่าครั้งเดียวผ่านเนาะค่ะ Tukta ก็เลยอ่าเชิญเขามาบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะนางสิไปเก็บอันยอดฟักแม้วหรือว่าไปเบิ่งหลังบ้านไปเก็บโน่นเก็บนี่ Tukta ก็เลยสิถือโอกาสถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันสวนน้อยๆอยู่หลังบ้าน Tukta นำค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปชมวิวบรรยากาศนำกันได้เลยค่ะ
Hi everyone. Today I'm trying to jump over three watermelons and this happened.
โอ้ tree watermelon
One watermelon cracked.
โอ้ เขาบอกว่าเขาพยายามกระโดดข้ามแต่ข้ามไม่ได้
But
<laughs> อีกอันหนึงมันหลุดมือแตก
see that?
So this watermelon that you grow it by yourself?
Uh, I picked it up.
You pick it up and then you you plant it by yourself, right?
I picked it, I rolled it and picked it up, and this just fall, and I just rolled these two.
Uh-huh.
Cut it out, but there's dirt on them.
Uh-huh. Oh, the dirt on them. It's okay.
Yeah.
Okay. We're gonna open this too. Oh, this ลูกใหญ่นะคะเนี่ย
The inside is red.
Uh-huh, the inside. Okay, we can open it.
Um.
เดี๋ยว Tukta สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันยอดบักมะละหวานนำเด้อค่ะ
เก็บหมดเลยเด้อเธอ
เก็บเลยเก็บไปยอดมันโลดเธอ
Ma.
อันนี้ก็ถั่วปลูกไว้เด้อค่ะ ก็คือแบบบ่ได้กินหลายปานใดปีนี้เพราะว่าบ่ได้อยู่ดูแลเขาเนาะเดี๋ยวสิไปตำนำจักหน่วย อันนี้เขาแก่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเนาะถั่วถั่วเมืองไทยพันธุ์มาจากเมืองไทยเรานะคะ นี่นะคะ ถั่วก็กำลังขึ้นเยอะเลย เนี่ยค่ะ ต้นต้นอันฟักแม้ว Tukta สงสัยอาจสิบ่ได้กินนะคะ ปีนี้เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วนะคะ
เอาเธอบ่ทันได้กินบ่นี่
บ่
ฮะ
ยอดมันน่ะ ฉันไม่ได้เก็บไปกินเฮียลูก ฉันเคยเก็บยอดไปกินเที่ยนึงแล้วแต่ว่าเออฉันบ่ค่อยกินปานใด
อ๋อ เหรอ
เธอก็เห็นฉันมีเวลากินไหมเนี่ย
ฉันมีแต่เวลาโพสต์เหรอ
มีแต่เวลาโพสต์
ฉันมีแต่เวลาโพสต์เหรอ
เออ เห็นบ่หมู่ข่อยว่าข่อยแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดหยัง
<laughs> บ่มีเวลากินมีแต่เวลาโพสต์
มีแต่นี่นี่นี่ก็กำลังขึ้นมาค่ะนี่
โอ้
เออ มันถูกแดดมันก็เลยแนมบ่ค่อยเห็นเพิ่น
ฉันบ่เหลือเดะนี่ถ้าเป็นของฉัน
นี่ เก็บเอาโลดมื้อนั้นยังบ่ให้เจี๊ยบเก็บเอานำอยู่
เหรอ
ยอดอัวรั่วอยู่ค่ะดิหมากฟักแม้วก็กำลังขึ้นค่ะหน่วยน้อยๆหนึ่งค่ะบ่ทันหน่วยใหญ่เลย เนี่ยค่ะเพิ่งขึ้นหน่วยน้อยๆเอง ฟักแม้วแอฟริกาเด้อค่ะ โอ้ย ปีนี้สิได้กินหน่วยแก่บ่น้อค่ะเบิ่งแหน่อากาศหนาวเย็นแล้วค่ะ